สู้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  Simmer ชาวไทยทุกคนนะคะ วันนี้พบกับผมช็อกโกแลตเค้กจากเพจ The Sims Thai Fan เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนเป๊ะเลยเนี่ย ทาง The Sims สี่ นะครับ ก็ได้วางจำหน่ายคิทชุดใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ The Sims สี่ Industrial Loft Kit นะครับ เป็นคิทที่เพิ่มเข้ามาในหมวดของหมวดสร้างนะครับ ก็คือ Item Build and Buy Mode นะครับ หรือว่าเพิ่มเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นคิทที่ขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองทุกคน โดยครั้งนี้เนี่ยพิเศษมากๆ จะเรียกว่าพิเศษได้ไหมอ่า ใจดีแล้วกัน เป็นครั้งที่ อี เอ ใจดีมากๆนะครับ สนนราคาของคิทชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบ บาทไทยนะครับ ถูกมากๆเลย ปกติคิทเนี่ยจะขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ครั้งนี้เนี่ยลดราคามาให้ถึง ยี่สิบ บาทเลยนะทุกคน คิทชุดนี้นะครับ ก็คือขายเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม จะขายในธีมของไอเทมประมาณแบบแนว loft ๆนะครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากอพาร์ตเมนต์หรือว่าพวกบ้านจากเมืองบรุกลินหรือนิวยอร์กที่อเมริกานะครับ ก็จะออกแนวเป็นแบบว่างาน loft ๆปูนเปลือยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ไอเทมในแพ็คนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอกับคำแนะนำนะครับ ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ Industrial Loft Kit นะครับ คำอธิบายก็จะมีบอกว่า จัดการดูแลไปกับความทันสมัย โครงไม้และเหล็กอันทันสมัยนี้นะครับ จะให้น้ำหนักแล้วก็คาแรคเตอร์เฉพาะตัวกับเหล่าคอลเลกชันเฟอร์นิเจอร์นี้นะครับ เพื่อความสวยงามที่ให้ความรู้สึกสบายแล้วก็อบอุ่นนะครับ คุณสมบัติที่ค่อนข้างเล็ก อย่างเช่นมุมที่คมชัด ล้อ แล้วก็ตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายที่แบบว่ามีการ mix แล้วก็ mash up นะครับ ผสมผสานกัน อืม มีความผสมผสานกันอย่างลงตัวนั่นเอง เปิดแล้วก็โชว์องค์ประกอบต่างๆนะครับ ช่องระบายอากาศ ท่อ แล้วก็โคมไฟสีเมทัลลิกนะครับ ก็จะช่วยให้นึกถึงความเก่าที่ผสมผสานกับความทันสมัย อ่า มีความ mix and match นะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยประตูบานเลื่อนแบบคู่ แล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ที่เอาไว้ใช้รับแสงที่แสนสดใสเข้ามาในบ้านของคุณนั่นเอง อืม น่าสนใจนะทุกคน น่าสนใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพพรีวิวของคิทชุดนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็จะมีภาพพรีวิวทั้งหมดสองภาพนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ ออกแนวเป็นแบบ มันออกแนวเป็นสีแนวแบบว่าสนิมสนิมเนาะ ตุ่นๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในแพ็คนี้กันเลยดีกว่าครับ แพ็คนี้นะครับ ก็จะมี preset ห้องมาให้ทั้งหมดหนึ่ง preset ถ้วนๆนะครับ มีสามสี เหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก็จะมีสีดำ สีแบบว่าแดงแดงออกแบบสนิมสนิมนะครับ แล้วก็เป็นแนวสีขาวอีกหนึ่งห้องครับ ซึ่งห้องก็โชว์ไอเทมในแพ็คนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อือฮึ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูไอเทมในแพ็คนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ในแพ็คนี้นะครับ มีประตูมาให้ทั้งหมดสองแบบนะครับ สองแบบถ้วนๆเลยนะครับ เป็นประตูสำหรับกำแพงขนาดเล็กครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับ แบบที่ผมกดให้ดูอยู่อันนี้เนี่ย ที่ผมสวัสสีให้ดูอยู่นะครับ ก็จะเป็นประตูแนวแบบเป็นบานเลื่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นประตูที่แบบเปิดโล่งเนาะ ผมว่ามันสวยดีนะ ผมชอบไอ้ประตูที่เป็นแบบเปิดโล่งอ่ะ มันดูสวยดี แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสำหรับกำแพงขนาดเล็กมาให้หนึ่งอันถ้วนๆนะครับ สีอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำมาแมทกันกับสีของประตูที่เป็นแบบเปิดโล่งแบบอันนี้นะครับ ที่วางอยู่คู่กันนี้เลย อืม นี่ นี่เลย ไอเทมในแพ็คนี้นะครับ ก็มีเตียงมาให้หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นเตียง double bed นะครับ หรือว่าเตียงคู่เนาะ มีสีสันที่ ค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนไอ้โครงเหล็กมันจะมีความเป็นสีตุ่นๆสนิมสนิมอยู่อันนี้ผมว่าเขารักษาความเป็นเอกลักษณ์ได้ดีนะครับ มีโซฟาขนาดนั่งคนเดียวมาให้หนึ่งตัวด้วยครับ แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้บาร์มาให้อีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมีเป็นโซฟาขนาดนั่งสามคนมาอีกหนึ่งตัวด้วยครับ อันนี้ผมชอบนะ ดูออกแบบเป็นแนวงานหนังนะ สวยดีด้วย แล้วก็จะเป็นเป็นพวกโต๊ะวางของนะครับ coffee table ต่างๆ อันนี้เป็นเหมือนโต๊ะที่น่าจะวางทีวีได้นะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะหัวนอน โต๊ะหัวเตียงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ coffee table อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเป็นกระถางดอกไม้น่ารักน่ารัก อันนี้มาให้อีกหนึ่งอันนะครับ สีค่อนข้างน่ารักดี แล้วก็เป็นเหมือนเชลฟ์วางของซึ่งจะมีดอกไม้มาให้เป็นของตกแต่งอะไรครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ สีของแพ็คนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าคุมโทนอยู่นะ ของตกแต่งที่เป็นต้นไม้ในกระจกแก้วอีกหนึ่งอัน แล้วก็มีพรมมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ ผมค่อนข้างชอบพรมนะ สวยดี นอกจากนี้ก็จะยังมีพัดลมเพดานมาให้อีกหนึ่งตัวด้วยครับ แล้วก็มีไฟห้อยนะครับ เอ่อ ไฟเพดานมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าจะมีทั้งหมดสาม สามแบบ ไม่สิต้องบอกว่ามีไฟหนึ่งแบบกับอีกสามอันนะครับ เพราะว่าจะมีการไล่ระดับ ตามกำแพงระดับสูงกลางต่ำนะครับ ของตกแต่งกำแพงนะครับ ก็มีเป็นเหมือนกราฟฟิตี้ที่ดูซีดๆจางๆมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ มีอันนี้มาให้หนึ่งอันผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอันนี้ไม่ใช่ของตกแต่งกำแพงนะครับ เป็นของวางตกแต่งนี่แหละก็จะเป็นน้องท่อ ท่อระบายอากาศนะครับ อีกหนึ่งอันด้วย อันนี้ก็ไปวางตั้งไว้ในบ้านนะครับ ให้ความรู้สึกแบบเปลือยๆเท่ๆดีเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นท่อระบายอากาศที่อันนี้เนี่ยจะเป็นของที่ห้อยจากเพดานนะครับ ทั้งหมดสามอันนะครับ อันนี้เนี่ย นำมาแนะนำให้นำมาต่อกันนะครับ เป็นแบบว่าทรงต่างๆ ก็จะให้ความรู้สึกเท่ไปอีกแบบหนึ่งอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะดีไซน์ออกมาเลยครับ ดูเท่ดีนะครับ แต่ว่าความที่กำแพงข้างบนมันเป็นสีขาวอะเนาะเราก็คงไม่ได้จะมาเน้น ของบนกำแพงสักเท่าไหร่ จากที่ผมได้เห็นบ้านที่หลายๆคนสร้างกันมานะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ไอเทมทั้งหมดใน The Sims สี่ Industrial Loft Kit นะครับ kit ที่ขายเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับความเป็นสไตล์ Loft นะครับ ซึ่งใน kit ชุดนี้เนี่ยผม สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าจะเอาไปสร้างในห้องไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่จากไอเทมที่มีให้นะครับ ก็คงจะเอาไปแต่งในแนวของห้องนอน หรือว่า ห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ให้ความรู้สึก feel เดียวกับ Courtyard Oasis Kit นะครับ ที่อันนั้นน่ะสร้างบ้านทั้งหลัง แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันสร้างบ้านได้ทั้งหลังไหมผมว่ามันยังไม่นะครับ ไม่ได้ถึงกับทั้งหลังนะ แต่ว่าเอาไปสร้างห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นเนี่ย ก็จะได้เป็นความเป็น loft อยู่นะครับ ซึ่ง สำหรับ kit ชุดนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ปล่อย teaser ออกมาแล้ว หลายๆคนก็มองว่า เอ๊ะ kit ชุดนี้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ในภาคหลักอัปเดตให้ฟรีๆ หรือถ้าอย่างนั้นเนี่ยอัปเดตเข้าไปอยู่ใน City Living หรือเปล่า เพราะว่าอันนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่า San Myshuno เนี่ยมันเป็นเมืองที่ based on นะครับ มันเป็นเมืองที่ inspiration มาจากนิวยอร์กนะครับ ก็มีความเป็นสไตล์ loft อยู่หลายๆ หลายๆ หลัง หลายๆอพาร์ตเมนต์ในแพ็คนั้นใช่ไหมในเมืองนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย kit ชุดนี้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ใน City Living หรือเปล่า เพราะว่าเอาไปแต่งอพาร์ตเมนต์เนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งหลังจากที่ผมเห็นไอเทมในแพ็คนี้นะครับ มันมีความรู้สึกว่าแบบ เออ มันแต่งได้แค่เพียงห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเท่านั้นเองอะถ้าเกิดจะซื้อไปสร้างบ้านทั้งหลังเนี่ย ผมมองว่าอาจจะ ยังไม่ได้นะครับ จะใช้จะพึ่งแค่ kit ชุดนี้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีอ่า City Living อยู่แล้วเนี่ย คุณซื้อ kit ชุดนี้ไปเนี่ย คุณสามารถแต่งอพาร์ตเมนต์ได้ loft ได้ทั้งห้องเลยนะ ทั้งอพาร์ตเมนต์เลยนะ อพาร์ตเมนต์ของคุณเนี่ย มันจะมีกี่ห้องใช่ไหม มันมีได้หลายห้องเนาะในหนึ่งอพาร์ตเมนต์ มัน loft ได้ทั้ง ทั้งทั้งหลังอพาร์ตเมนต์ของเราเลยอะ ได้ทุกห้องในอพาร์ตเมนต์ของเราเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันควรจะมาใน City Living จริงๆ แต่ว่าก็นั่นแหละครับเขาทำมาขายเราแล้วเนาะในในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนี่ยสำหรับผมที่ไม่ใช่สายสร้างตอนแรกผมอะ เห็นพรีวิวแพ็คนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลย เนื่องจากสไตล์ loft เนี่ยไม่ใช่แนวของผมอยู่แล้วนะครับแต่พอได้มาเห็นไอเทมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าบางชิ้นบางอันเนี่ยมันหยิบจับเอาไปใช้แต่งได้หรือถ้าเกิดคุณชอบสไตล์ loft เป็นแฟน loft มากๆเนี่ยต้องมีแพ็คนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าไอเทม loft ใน City Living เนี่ยมันยัง loft ได้ไม่เท่ากับ kit ชุดนี้เลยนะในความรู้สึกผมอะเห็นว่า รู้สึกว่า kit ชุดนี้เนี่ยมัน loft ได้แบบได้หนักมากๆนะครับน่าจะเป็นเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าเตียงที่เป็นโครงเหล็กหรือพวกท่อระบายน้ำท่อระบายอากาศอะไรพวกนี้เนี่ยที่ทำให้รู้สึกถึงความ loft แบบชัดเจนมากๆดังนั้น kit ชุดนี้เนี่ยถ้าใครชอบ loft เนี่ย ควรซื้อควรมีจริงๆนะครับกับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทผม ว่าความคุ้มค่ามันอยู่ที่ อืม ส่วนตัวผมผมให้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นะครับเพราะว่าไม่ได้ชอบมากแล้วก็ราคามันอาจจะถูกลงแต่เมื่อเทียบกับของที่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับได้น้อยมากๆหลายๆคนมองว่า mod บางเจ้าเนี่ยให้เยอะมากๆในในแบบ ให้ฟรีๆเนี่ยเยอะมากๆนะชุดชุดชุด mod ชุดหนึ่งเนี่ยให้มาเยอะมากๆกว่า kit ชุดนี้ที่ขายในราคายี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอีก ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาย loft เนี่ย อาจจะคุ้มค่ากับคุณก็ได้อันนี้ก็ลองดูรีวิวนี้ในการตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะของที่ได้ในแพ็คนี้เนี่ยจะเอาไปสร้างความเป็น loft เป็นบ้าน loft เป็นห้อง loft อพาร์ตเมนต์ loft ได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าก็จะลองไปโหลดบ้านโหลดห้องจากแกลเลอรี่ดูเนาะว่าคนที่เขามาสร้างสร้างไว้เนี่ยสร้างใช้กับ kit ชุดนี้เนี่ยจะสวยมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปลองเล่นลองดูก่อนละกันอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันแล้วก็ติดตามผมเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากผมในอนาคตอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ Simmer ชาวไทยทุกคนไปแล้วครับเด็กแดง